แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมี
อ๋อทำสองชุดละ
ไอ้นู่นไอ้นู่นมันเล็กไปไอ้นี่ก็ยายเกินไป
อ๋อ
วันนี้ได้แค่สี่สิบสองเองเลยต้องเป็นเดือนแล้วอ่ะรอบนี้
เออ ไม่ค่อยได้ดีนะ อืมใช้เส้นกระจี๊ดเดียวเนี่ยนะ
โอ้นี่นาวแล้วบอกอันนู้นน่ะ
อ่าลองใส่ให้ดูทีสิอยากจะรู้นะว่าวิธีใส่ไอ้นี่ของสายนี่ใส่ยังไง ไอ้ตัวดินน้ำมันของสายเนี่ยเพราะของที่บ้านใช้เยอะ แล้วก็
ใส่ไปอีกแก
เออนี่นี่นี่เอาของเก่าที่ว่ามันเป็นรอยไว้หรือว่าตัดเอาไว้
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่เป็นร่องไว้เนี่ย ดินน้ำมันอะ
เดี๋ยวนี้มันก็ใช้ทุกวันมันก็เป็นรอยอย่างนี้แหละ
แล้วเวลาออกมาไม่ต้องปั้นใหม่เหรอ
เฮ้ย
เออดึงออกมาแล้วมันสะอาดอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็มันก็ไม่สะอาดเดี๋ยวมันก็ติดมั่งเลยแล้วก็แกะออกเลยขี้ยางอ่ะ
อ่ะ ไม่แล้วไม่ต้องปั้นใหม่เลยเหรอ
อือ
อ่ะลองดู
ถ้าว่าไม่หักไม่แหลกอ่ะ
อ่าอ่ะลองดู ไม่น่าเชื่อไหม
บางทีเนี่ยครึ่งปีอ่ะ
ที่บ้านที่บ้านต้องปั้นเออ
ผสมของไม้มันนิ่มหน่อย
ใช่ใช่
นี่ตากแดดเดียวแดดเดียวพวกนี้วันหยุดไม่ว่ากัน
เออ
พอตอนนี้ทำลูกเดียว
ที่บ้านซื้อทีเป็นเป็นมัดมัดเลย
ผมก็ใช้เป็นประมาณแล้วแต่มันใช้มันใช้เป็นสิบปี
โอ้โหอันนี้ใช้ไม่กี่มันน้อยเดี๋ยวก็หมดแล้วเพราะมันแข็ง
ชุดนี้ ปีหมดไปปีก่อนนู่นนั้นพี่ซื้อมาใหม่น่ะตั้งแต่ทำมา
อืม อ๋อ
มันนานแล้วมันก็แหมดูนี่กรอนหมดแล้ว
อืม เออใช่อ่ะ เดี๋ยวดูที่สายกั้นยังไงเออไอตัวไอชิ้นเล็กๆนี่กั้นอย่างนี้อ่ะ ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆกั้นข้าง
กันข้าง
ต้องปั้นใหม่ทุกครั้งไหม
แม่
ไม่ต้องปั้นเหรอ
เออ
เออ
นี่ของปีก่อนนะเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ของปีก่อน
เหรอ
มันทิ้งมันทิ้งเริ่มมีรอยมีอะไรอ่ะ
อ๋อ
นู่นนะของปีนี้มันนิ่มเกินไปแล้วทิ้งไว้ก่อน
อ๋อ
พอดีว่าก่อนก่อนที่จะจะแล้งนะต้องใช้สองลูกไง
อืมใช่
ก็เลยเป็นสองชุด
เออ
ได้ไม่กี่วันเองหาแรงจัดแรงจนใบยางร่วงเลย
แล้วกี่วัน เลยน้ำ น้ำยางหด
ไอ้อันเนี้ยไอ้ไอ้แผ่นมันอะมันบางไปหน่อย
เออ
มันก็บางทุกอย่างนั้นเวลามียางกระดิ่งเนี่ยเวลาจะได้ลอกง่าย
เออใช่
ถ้าว่ามันแห้งไม่ลอกไม่ออก
อืม
ดูมีพยาเบา
เออ
ไม่มีใส่เข้าไป
ตัวเนี้ยมันดูในถังใช่ไหมว่ากี่ลิตรอ่ะ
รู้
ใช้ดูถังเอาใช่ไหม
รู้
อ่า
เพราะว่าตวงไว้แล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ผสมน้ำใช่ไหม
ลมนี่มันอะไรมันจะอยู่ก็ไม่รู้
อืม ใช่ใช่ มาปวดหัวตรงไอ้ลมแรงนี่แหละทำให้น้ำยางเราไม่ค่อยได้กัน
ต้นมันโยกสะเทือนมาถึงรากเลย
เออปีนี้มันไม่เหมือนทุกปี
ดูต้นยางผมดิโอ้โหใบมันห้อยหัก
ป่าน เออป่านนี้
กิ่งหักเพียบเลย
ป่านนี้ยังไม่ได้ยางกันเลย
ยังนี้
สายนี้น้ำยางมันกี่ลิตรเนี่ย
สามครึ่ง
ฮะ
สามครึ่ง
สะไม่ใช่ว่าที่อยู่ในในถังเนี่ยมันกี่ลิตร น้ำยางเนี่ยพอรู้ไหม
รู้
มันกี่ลิตรได้ ประมาณ
ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดนี่ นี่นี่จัดไว้กี่แผ่นเนี่ย
สี่สอง
เหรอสามลิตรครึ่งเหรอ่ะ ร้อยสี่สิบแปด จะดูว่าสายเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย มัน มันจะมันจะเท่าไหร่ตรงนั้นแล้วเสียบแผ่นอ่ะ อย่างนี้มันประมาณสัก สักห้านิ้วได้มั้งนะสี่สี่นิ้วตอนที่ยังไม่เติมน้ำอ่ะนะ
อืมฝ่ามือนี้
ฝ่ามือนึงอะ ตอนที่ยังยังไม่เติมน้ำน่าจะประมาณห้านิ้วมั้งเมื่อกี้เนี้ย
ประมาณนั้นแหละ
อืม
มันเล็กๆน้อยๆพี่
เออเข้าใจกำลังจะหาวิธีว่าจะทำยังไงเพราะของสายนี้เปอร์เซ็นต์น้ำยางมันสูงใช่ไหมล่ะกำลังจะดูว่าถ้าเราใช้น้ำน้อยหน่อยแล้วเราเปอร์เซ็นต์น้ำยางมันไม่เยอะใช่ไหมมันต่ำฝ่ายเนี้ยมันจะมันจะแห้งง่ายกว่ามันจะแข็งแล้วก็มันจะไม่ค่อยเป็นรา
ได้
ที่คิดคิดตรงนั้นไง
ยังไงนะ
คือรามจะเป็นน้อยหน่อยเพราะว่าความชื้นในแผ่นมันจะน้อย เพราะว่าน้ำเนื้อยางเยอะน้ำมันน้อย นึกออกปะ
ไม่เกี่ยวหรอมั้ง
จะเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
อันผมว่าไม่เกี่ยว
เหรอที่ว่าราขึ้นง่ายๆเนี่ยคือถ้าเวลาเราเติมน้ำเยอะๆมันรีดรีดออกมาก็จริงนะแต่ว่ามันก็ยัง ยังไม่ค่อย
ห่างอยู่
เออค้างอยู่เยอะเนี่ยทำให้มันเป็นราง่ายไง เกี่ยวป่ะ
ไม่รู้นะ
<laughs> เพราะ
แต่เพราะว่าของผมนี่
เพราะว่าที่ อืม
รู้สึกว่าถ้าว่า ไอ้ที่มันเป็นเป็นลาว มันจะหนากว่า
อ๋อเนื้อหนาไอไอยางหนามันก็จะลาอ่ะ
ยางหนาแต่ถ้าว่ามันบางหน่อยนะรู้สึกมันเป็นน้อย
เออใช่ใช่มันแหงอยู่แล้ว
รู้สึกอย่างนั้นแต่
อืมแต่ของของที่สวนทั้งหนาทั้งบางเป็นเหมือนกัน
มันมันเป็นไม่เหมือนไง ไอ้มันก็เป็นนะแต่ว่า แต่ถ้าว่ามาตกทางวันนั่นคืออันนั้นแน่นอนช่วยไม่ได้
อืม
เป็นแน่นอนถ้าว่าอย่างนี้ เจ็บเลย ไม่เปลี่ยน
ถ้าใช้
ถ้าราคานี่ไม่ได้อย่าอย่าไปทำ
อืม เออ
แต่ถ้าว่า กำแพงก็ได้อยู่แล้ว
อืม หมายเข้าไปแล้วอบดีน่าดูเลยร้อนระอุเลย
โอ้หนึ่ง
<laughs> พอเป็นสังกะสีนะ
สี่
ร้อนระอุเลยร้อนแบบว่าอบอ้าวเหมือนเห็ดจะขึ้นอย่างนั้นอ่ะ
เออ ร้อนมากเลยแหละ
อืม อ่ะสายแล้วตรงนี้ทำเสร็จแล้วไม่ไม่เอาก่อนเหรอ
เออ
ยังไม่ค้นไม่อะไรอ่ะ
เออ
รอก่อนได้อ่ะ
ได้
อืม
ถ้าคนก่อนนามาทำตรงนี้แล้วยีไม่ได้กินข้าวกว่าจะเสร็จกว่าจะเรียกเสร็จตัวนี้แล้วแสบไส้
อ๋อ แต่ถ้าถ้า <laughs> เวลามันมันมีอยู่ใช่ไหม
เออ ล้างให้มันเรียบร้อยก่อนทีเดียวแล้วก็โคนโคนเสร็จก็ไปกินข้าวเออ
อืม
ยังมีแรงได้มันรีบมั่งไม่งั้นแสบไส้ไม่ไหวกว่าจะเสร็จก็สองชั่วโมงยังตามแหละ
เออ แล้วเอาไว้นี่เอาดองเอาไว้ถึงชั่วโมงไหมเดี๋ยวเนี้ย
ยี่สิบนาที
ประมาณนั้นเนี่ย
เต็มที่ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ล้างนี่ล้างให้นู่นเสร็จเอายางออกเลยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกินเนี่ยประมาณยี่สิบยี่สิบห้านาที
อ๋อ อ๋อ ที่วางในที่ดองเอาไว้เนี่ยนะ
เออ นั่นนะแรกๆก็ ก็รู้สึกนิ่มหน่อย
อืม
มันก็ไม่ถึงกับนิ่มอ่ะแต่ท้ายๆอะแข็งเลย
ไม่งั้น เออ แล้วแล้วแล้วตอนแรกกับแผ่นแรกกับแผ่นสุดท้ายนี่เวลาแห้งมามันยังมีผลต่างอะไรไหม
เออ
นิ่มกับแข็งอะ
เออ
ไม่มีผลอะไรเลย
เออแต่แข็งก็เราก็เล่นมันให้มันหลายรอบหน่อยไง
เออเพราะมันกดยากหน่อย
มันก็ให้ความบางให้มันเมินพอๆกันนะ
ให้ได้ความบางแค่นั้นเองอืม
เออ แต่มันแข็งกว่ามันก็ มันก็ต้องซ้ำมันหลายรอบหน่อย
อ่า
เพราะยางผม แผ่นค่อนข้างใหญ่หน่อย
อืม อันนี้
ก็สี่รอบแหละทั้งหมดอะ
อันนี้ก็ความมันก็เหลือประมาณนิ้วหนึ่งอะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวเสียบแผ่นก็พอดีเลยใช่ไหม
ไม่พอดีด้วยน้ำกรดอีกอะ
ก็ใช่แต่รวมน้ำกรดลงไปแล้วอ่ะ
กรดอีกอีนี่นี่เนี่ยกระป๋องนี่แหละสี่ลิตรครึ่งเนี่ย
เออ อ๋อ ใส่น้ำกรดเข้าไปมันก็จะเหลือประมาณสองสอง
ประมาณสักครึ่งเดียว
เออ แล้วเสียบแผ่นก็จะเสมอพอดีเลย
อืม เออเครื่องตั้งไว้นี่แหละ
อืม
เออตั้งไว้นี่แหละผมว่าเผื่อคนแรงมัน
จะได้จะได้ลดได้
คืนอีก
แล้วอืม
ไม่มันรถไฟก็ปล่อยทีงั้นแหละผมก็บอกแล้ว
อ่ะ เอาสายไม่ไม่คนก่อนเลยเหรอน้ำ น้ำใส่ไปแล้ว
อืม
นะ
อืม
ไม่ต้องคนเลยเหรอ
คน
อ๋อเดี๋ยวค่อยคนใช่ไหม
ค่อยคนนะเสียน้ำกรดเลย
เอาฟองก่อนใช่ไหม แต่จริงๆถ้าเอาสายยางสัดๆหน่อยนะฟองนี่เป็นน้ำหมดเลยนะสาย พรมๆหน่อยอ่ะฟองที่ลอยๆเนี่ยเป็นน้ำ กะว่าไม่มีแล้วเหรอเอาเลยเหรอ ไม่รอ ไอ้ที่เดี๋ยวจะมีอีกอะ
จะมีอีกกระโดนน้ำกรดแล้ว
อ๋อแล้วก็ตักมาใส่เลยนะ เตรียมอยู่คนเดียวเลยนะ อืม
ตัดออกไปหน่อยนี่
กะว่าประมาณสี่ลิตรครึ่ง อันนี้ใช้น้ำส้มเหรอ
น้ำกรดนั่นแหละ
อ๋อใช้ฟอร์มิกอ่ะอ๋อนี่นี่ดองยาด้วยนี่เนี่ย
ลอง
ใส่อะไรดองเข้าไปอ่ะ
ก็ อีสีผสมอาหารนั่นแหละ
อ๋ออันนี้มันเหลืองคนละเหลืองของเราเว้ย
นี่มันเรื่องขายให้กลายเป็นเซเลี้ยงอ่อน
เหลืองผิดผิดเหลือง
โลกมันเรื่องขาย
อ่าผิดเหลืองผิดเหลือง
ก็ใส่มันอ่อนใส่มันน้อยหน่อย
เออผิดเหลืองไป ปกติต้องเหลืองอีกเหลืองนึง
เลี้ยงอ่อน
เออ
ดีแหละไม่เป็นไร
เอออันนี้ก็สีสีเดียวกับไอ้นั่นแล้วไอ้ใบอะไรที่เขาใส่กันนะ ให้มันจางหน่อยอ่ะสาย มันจะได้เข้าได้ง่าย
ได้ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องเยอะ
เออมันจะได้มันจะได้กระจายได้เยอะใช่ไหม จะได้ไม่เยิ่มเกาะกลุ่มเวลาเทไปทีแรกใช่ไหม
น้ำยาง น้ำยางข้นหน่อย
อืมน้ำยางข้นๆหน่อยเดี๋ยวไม่พอนะเติมอีกนิดนึง เออก็ดีเหมือนกันไว้ให้มันกระจายนะ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ทำแบบนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ไว้
กูถ้าว่าถ้าว่าเพิ่มไม่น้อยนะ
เออ
ผมโลส เอาไอ้นี่มาด้วยโลรอซองนี่แหละ
ใส่น้ำเยอะๆหน่อยใช่ไหมให้มันจางๆมันจะได้กระจายได้ง่าย
เออจะได้ เวลาเราเทมันจะได้เทที่กว้างไง
เออใช่
เวลาเวลากวนมันจะได้ทั่วง่าย
เออใช่ เพราะว่าถ้ายิ่งเข้มข้นใส่ลงไปปุ๊บมันก็จะจับตรงนั้นเลย
ไม่งั้น จับทีเดียวเลยแล้วมันคนมา
เออใช่ใช่
คนไม่ทั่วง่ายๆหรอก
เออใช่มีเทคนิคใหม่
นี่รูมนี่น่าเบื่อเทไม่ลงข้างล่างแล้วนั่นมันไม่แรม
อืม เออ
เห็นไหมเนี่ย
อืมวิ่งดีนะ
ยัง คนน้อยๆแล้ว
คนหน่อยๆแล้วแป๊บเดียวเองนะ
ถ้าว่า น้ำกรดมันมันเอาหัวมันยังเดียวไม่ผสมน้ำได้แต่ทีนิดเดียวนะ
อืม
คนยากมันไม่ทั่วหรอก
เออใช่
มันคนไม่ยากหรอกแต่มันไม่ทั่ว
สำคัญในตรงซอกใกล้ๆแผ่นนั้นนะมันจะไม่ค่อยโดน
เออ
แล้วมันจะขาวเลยแผ่นที่ที่ติดเนี้ย
แตก
เออ มัน
แห้งแล้วก็ดามเป็นจุด
เออใช่
ๆมันก็แตกกระจายเต็มไปหมดเลย
อืม สำคัญเพราะมันจะไม่ค่อยทั่วนะ
อืม
อืมมีเทคนิคใหม่ไว้เดี๋ยวต้องไปจัดการที่บ้าน ที่สวนว่าจะต้องผสมให้จางก่อน
ก็ผมบอกพี่ตรงนั้นแล้ว
เออ ที่บ้านนี่กรอกมาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นเลย ไม่ได้ตีจางก่อน ใส่ไม่คนก่อนรอบหนึ่งแล้วมันจะเข้ากันเหรอวะน้ำน้ำกับน้ำยางอะ
คนแล้ว
นน้ำเปล่านะ
เออ
เอาคนตั้งเมื่อไหร่วะไม่เห็น ใส่น้ำเปล่าลงไปคนก่อนรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
คนแล้ว
เออ คิดว่าไม่ได้คน ฟองยังเยอะอยู่เลยนะสายนะ ขึ้นเรื่อยเหมือนกันนะมันหนืดอ่ะขึ้นยากนะ
กลัวอย่างเดียวเรากลัวมันกลัวแล้วมันแตก
เออ
รู้แล้วอ่ะ
เวลารีดแผ่นก็ชอบแตกใช่ไหม ที่มันแตกง่ายๆก็คือไม่ทั่วใช่ไหม
ไม่ทั่ว
เวลาทำแผ่นนะ
อืม
ถ้าลองมันทั่วนี่มันจะไม่ค่อยแตกไง
ไม่แตกอะดิมันไม่มีรอยมันไม่มีรอยวูช่องโหว่อ่ะ
เหนียวหนึบ เออ อืมมองดูเป็นริมๆอยู่นะสาย นะดูดูมันดันขึ้นมาดูเลยเป็นริมๆ เสียบเข้าไปแทบเสมอเลยว่าสายแกะแม่นกะแม่นจริงวะ อืมแทบล้นเลย
เอาจนเบื่อแล้วพี่
แทบล้นเลยนะ <laughs> น้ำยางนี่แทบล้นเลยอะเสมอกึบเลยอะ
อยากจะรู้แล้วเนี่ย
หนืดแล้ว
ติดลมอีก
หนืดเลยนะ
เป็นเพราะอะไร
อืม เสียบแต่ไม่ลงเลยฮะ หนืดน่าดูนะ จะล้นจะล้นเลยนะ โอ้ เป๊ะ นะ
แปะแล้ว
แต่
ดูมัวไปงั้นแหละ
<laughs>
ไปมั่งเพี้ยนมั่งบางครั้ง
ทีนี้ทิ้งไว้นานแค่ไหนยี่สิบนาที
ประมาณนั้นแหละ ดูในในวายก็
เออ
ได้วาย
เออใช่ยี่สิบ
กลัวอย่างเดียวกลัวน้ำกรดไม่ทั่วเพราะว่าน้ำเพราะวันนี้รู้สึกยางมันจะข้นหน่อยยางมันหมดลงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวไม่ได้เพิ่มแผนนะ
หนืด อาจจะต้องทำสามลิตรแล้วมั้งสาย
โอ้ยรีบไป
สามลิตรเล็กไปอ่ะนี่สามลิตรครึ่งก็เต็มที่แล้วใช่ไหม เราใส่กรดเยอะไปเปล่าสายมันเลยแข็ง
ไม่เยอะหรอก
นะ
น้ำยางมันข้นแล้วก็ ยางใหญ่ๆเนื้อยางใหญ่ๆมันก็
ก็นั่นนะสิ